มอสตามสั่งสนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
ก็แวะเข้ามาที่ B2S นะครับ ก็จะมีหนังสือมากมายนะครับที่นี่ ผมก็คงจะต้องมาดูเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องหลัก เราดูว่าตรงไหนที่มันมีที่เที่ยว เพราะบางทีเรา โอ้โห เกิดมาทั้งชีวิตก็ไปไม่หมดนะครับ ก็ต้องมาดูว่าที่ไหนมันน่าสนใจที่สุด เพราะว่าเวลาที่เราอยู่บนโลกนี้มันน้อยครับ คนเราก็อยู่กันมันแค่3-4 หมื่นวันเองครับ จะไปอยู่อะไรมากมาย เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสถานที่ที่มันแบบ top 10 นี่ เมืองสวยในยุโรป ผมว่าเที่ยวในไทยก่อนดีกว่า เที่ยวในไทยให้หมดก่อนนะครับ นี่ เที่ยวจัดหนัก เอ๊ะสวนผึ้งผมไม่เคยไปเลย สวนผึ้งก็น่าไปนะครับ สวนผึ้ง โอ้อันนี้สุดฮิตครับ ปลายสุดฮิต นี่ น่านนี่เขาบอกว่าสวยเหมือนกันนะน่านก็เป็นเหมือนเมืองเก่าอยู่ทางภาคเหนือ เขาบอกอันนี้ก็สวยมากเลยเชียงคาน อันไหนนี่อ๋อนี่เชียงคานอ๋ออันเดิมนะครับนี่เชียงคาน เชียงคาน
Was forever. When I said I give you my heart, now I wonder where you are, where you are.
อ่ะ เชียงคานดีกว่าครับ
มอสตามสั่ง สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ